กษัตริย์และราชินีองค์สุดท้ายของพม่า จากซ้ายไปขวา พระน้องนางของสุพยรัตน์ องค์กลางคือพระนางสุพยรัตน์และขวาสุดพระเจ้าทีบอ ภาพเขียนเมื่อประมาณกลางปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า อุปราชของอังกฤษจากอินเดียเข้ายึดท้องพระโรงพระราชวังมันดาเลย์ กุมภาพันธ์ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก กองทัพอังกฤษจากเบงกอลเข้าตีพม่าเมื่อเดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า อุปราชของอังกฤษจากอินเดียเข้ายึดท้องพระโรงพระราชวังมันดาเลย์ กุมภาพันธ์ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ซายาซาน ผู้นำขบฏชาวไร่ชาวนาต่อต้านอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถูกจับเข้าคุกที่เมืองทวาราวดี ผู้นำกู้เอกราชพม่าหรือตรีทศมิตร จากซ้ายไปขวา โบเลตยา โปเซตคยา องซาน และตุนโอเก ผู้นำของประเทศในกลุ่มมหาเอเชียบูรพาไปประชุมที่โตเกียวเมื่อ หก พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม จากซ้ายไปขวา บามอ นายกรัฐมนตรีพม่า จางจุงฮุย นายกรัฐมนตรีแมนจูกัว วังจิงเว ประธานาธิบดีจีน โตโจ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น พระองค์เจ้าวันไวยทยากร ในวงเล็บผู้แทนของจอมพลป.พิบูลสงคราม โฮเซ ลอเรล ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ สุภาพจันทโรโพส หัวหน้าอินเดียเสรี จากซ้ายอูนุ และขวาเนวิน นักศึกษาพม่าก้มกราบทหารให้ช่วยในการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตย ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ภาพบน มินโกนาย นักศึกษาผู้นำการประท้วงเพื่อประชาธิปไตยเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ภายหลังถูกจับติดคุกหลังการรัฐประหารของซอมอง ภาพล่าง นักศึกษาเรียกร้องประชาธิปไตย ธนบัตรประวัติศาสตร์ ราคา ยี่สิบห้า สามสิบห้า เจ็ดสิบห้า จาร์ด ที่นายพลเนวินสั่งยกเลิกโดยไม่มีการชดใช้คืน และเป็นสาเหตุหนึ่งที่นักศึกษาและประชาชนลุกฮือขึ้นต่อต้านเผด็จการพม่าเมื่อปี สองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด ภาพของเนวิน เส่งละวิน หรือนายพลสลับฉากของเนวิน ซอมอง หรือเยสแมนของเนวิน ผู้นำรัฐประหาร ขินยุ่น หรือนายทหารหัวหน้าสืบราชการลับของเนวิน ซ้ายบน อูนุ อดีตนายกรัฐมนตรีพลเรือน ขวา เส่งวิน นักข่าวพม่า ซ้ายกลาง องซานซูจี ผู้นำฝ่ายประชาธิปไตย ขวากลาง องยี ผู้นำทหารที่ด้านหนึ่งอยู่กับระบอบทหาร อีกด้านหนึ่งอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตย ล่างสุด โมติซอน ผู้นำนักศึกษาพม่า นักศึกษาพม่าหนีเข้าป่าไปร่วมกับชนกลุ่มน้อย เพื่อต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย คำกล่าวท้ายบทจากผู้เขียน ดอกเตอร์ชาญวิทย์ เกษตรศิริ ไทยและพม่าได้ขาดการติดต่อกันไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง แต่เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าในสมัยปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายหลังความล้มเหลวของระบบสังคมนิยมทหารคณาธิปไตยของนายพลเนวิน ทำให้พม่าจำเป็นต้องเปิดประเทศจากที่ปิดมาถึง ยี่สิบหก ปี และในปัจจุบันความสัมพันธ์ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างสองประเทศนี้ก็จะยิ่งทวีความเข้มข้นขึ้น ความต้องการทรัพยากรธรรมชาติของไทย ที่จะเอามาป้อนอุตสาหกรรมและการผลิตของเรา ในขณะเดียวกันสินค้าอุปโภคบริโภคที่พม่าต้องการจากไทยก็ยิ่งจะทำให้ประเทศทั้งสองต้องหันมาติดต่อซึ่งกันและกันมากขึ้น ยุคสมัยที่ถูกปิดกั้นโดยลัทธิอาณานิคมหรือลัทธิการเมืองดูจะจบลงแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ ความรู้เรื่องเกี่ยวกับพม่าก็กลายเป็นสิ่งจำเป็น ซึ่งทำให้ข้าพเจ้าเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะมิเพียงมีประโยชน์ต่อการศึกษาในห้องเรียนเท่านั้น แต่จะช่วยสร้างความเข้าใจให้กับมหาชนทั่วไปด้วย
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ